สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ การเป็นคุณแม่ในยุคโควิด สิบเก้า จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า วันนี้เรามีข้อควรรู้สำหรับคุณแม่มือใหม่มาฝากกันค่ะ แม่มือใหม่รู้ไว้ไกลโควิด สิบเก้า ต้องพบแพทย์ตามนัดผ่านออนไลน์และฉีดวัคซีน ให้นมแม่ พูดคุยกอดลูก สมาชิกในบ้านกลับมาต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แยกของใช้ส่วนตัว สังเกตตนเองอยู่เสมอล้างมือให้เป็นนิสัย รับประทานปรุงสุก ผ่อนคลายความเครียดด้วยการฟังเพลง หลีกเลี่ยงออกจากบ้านและสถานที่แออัด กรมสนับสนุนบริการสุขภาพสนับสนุนให้ทุกคนในสังคมใส่ใจดูแลตัวเองและคนใกล้ชิด โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ สวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือ และเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสุริกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ